สละผ้าเหลือง พระมหาไพรวัลย์สึกเงียบ โพสต์แรก ลั่นผมโสดนะ จากกรณีพระมหาไพรวัลย์โพสต์เศร้า โพสต์ทำให้ญาติโยมแสดงความเป็นห่วงกันยกใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นโพสต์ที่ระบุว่าใกล้สลัดปลอกคอ พร้อมขอบคุณ 18 ปีที่ผ่านมา และถามหาบริษัทขนย้ายสิ่งของ ทำให้ญาติโยมเข้าไปให้กำลังใจ และขอร้องว่าไม่อยากให้สึกพระ ซึ่งที่ผ่านมาพระมหาไพรวัลย์แสดงจุดยืนชัดเจนว่าสาเหตุเป็นเพราะการแต่งตั้งเจ้าอาวาสคนใหม่นั้นล่าสุดเมื่อเวลา 9:40 น.เพจไพรวัลย์วรรณลูกได้โพสต์ภาพลาสิกขาของอดีตพระมหาไพรวัลย์จากเดิมที่ได้แจ้งว่าจะสึกวันที่ 4 ธันวาคมตามที่ได้ประกาศเอาไว้ โดยมีภาพบรรยากาศของการสึก และพระมหาไพรวัลย์ได้เปลี่ยนเป็นเสื้อสีขาว สวมสรง พร้อมโพสต์ภาพยิ้มอรุมเจาะด้วยแคปชั่นว่าเริ่ม และเขียนในคอมเมนต์ไว้ว่าผมโสดนะก่อนที่จะโพสต์ภาพเดินทางไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาล ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด